ครับ ก่อนเฮาสิใส่ฝุ่นมะนาว เฮาก็พรวนดินมันก่อนครับ นี่ครับ คือต้นมะนาวครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบักนาวครับ เป็นหมากอยู่เบิดปีครับ ครับ หมากมันบ่ได้ซื้อกินครับ นี่ครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่เบิดปี ปีได้หลายโพด ได้ขายพร้อมครับ เพราะว่าเพิ่นมีสูตรปุ๋ยดีครับ ใส่มัน มันก็เลยเป็นหมากอยู่เบิดปีครับ หมากมันเป็นปุ่มอยู่ครับ ถึงแม้ต้นมันจะบ่ใหญ่ แต่ว่าหมากมันหลายครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งและทำตามครับ แล้วก็มันจะลดรายจ่ายของพี่น้อง คือบ่ได้ซื้อบักนาวกินครับ <coughs> มีแค่ต้นเดียวก็พอกินครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำปุ๋ยใส่บักนาวให้มันออกลูกทั้งปีครับ คือวัตถุดิบจะเอามาทำปุ๋ยในวันนี้ครับ คือขี้เถ้าถ่านครับ ที่ได้จากเฮาสุมไฟนึ่งข้าวทำอาหารนี่ครับ คือมันจะเป็นขี้เถ้าถ่านลงมานี่ มีแทบทุกบ้านพู้นละครับ บ้านใดใช้ถ่านใช้ฟืนทำอาหารครับ คือนี่ครับ คือมื้อนี้ผมจะเอาขี้เถ้าถ่านมาเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ย ทำให้มะนาวเป็นลูกทั้งปีครับ นี่ครับ คือขี้เถ้าถ่านที่เฮาได้ตักออกจากเตาแล้วครับ ครับ คือขี้เถ้าถ่านมันมีประโยชน์สำหรับต้นพืชครับ นี่ครับ คือถ่านครับ ถ่านที่เฮาทำอาหาร สุมไฟทำอาหารครับ ครับ คือผมจะเอาขี้เถ้าถ่านมาทำเป็นปุ๋ยในวันนี้ครับ นี่ครับ ขี้เถ้าถ่าน แล้วแต่พี่น้องอยากใส่หลายก็เอาหลายครับ เพราะว่าบ่ได้ซื้อ มันมีบ่อึดบ่อยากครับ ดีกว่าเอาไปถิ่มครับ คือผมจะเอามาทำเป็นปุ๋ยไปใส่ต้นมะนาวให้ออกลูกทั้งปีครับ ทำได้แบบง่ายๆ ครับ แบบประหยัด บ่ได้ซื้อ ครับ ส่วนประกอบอีกต่อมาครับ คือเปลือกไข่ ไข่ที่เฮาทำอาหารแล้วครับ เหลือแล้ว เพราะว่าเปลือกมันเฮาเก็บไว้ เอาไปตากแดดไว้ เอามา นี่ครับ มาใส่กันครับ กับขี้เถ้าถ่าน บ่ต้องตำก็ได้ครับ ตำกำซื่อมันก็มุ่นนะครับ ถ้าพี่น้องมีหลายก็ใส่หลายได้ครับ แล้วแต่มีครับ มีหลายใส่ได้หลายครับ เปลือกไข่นี่ก็น่าจะมีแทบทุกบ้านนะครับ ทำได้แบบง่ายครับ ครับ ทำแบบนี้แบบง่าย ถ้ามีหลายก็หลายต้นก็เฮ็ดหลายก็ได้ครับ มีน้อยต้นเฮ็ดหลายก็ได้ แล้วแต่พี่น้องมีครับ ก่อนเฮาสิใส่ฝุ่นมะนาว เฮาก็พรวนดินมันก่อนครับ นี่ครับ คือต้นมะนาวครับ ผมจะใส่ฝุ่นให้พี่น้องเบิ่งที่ว่ามะนาวเป็นหมากทั้งปีครับ นี่ครับ คือขี้เถ้าถ่านผสมกับเปลือกไข่ครับ เทลงเลยครับ ดินกลบไว้ยิ่งดีครับ เพราะว่าพอเฮารดน้ำเหง้ามันแล้ว มันจะทำให้ปุ๋ยจากขี้เถ้าถ่านผสมกับเปลือกไข่ มันจะซึมลงไปในรากของต้นมะนาวได้เร็วครับ ทำให้ติดลูกทั้งปีครับ เลยอยากให้พี่น้องลองทำตามนี้ ลองเบิ่งเด้อครับ มันจะได้ลูกมะนาวได้กินทั้งปีกันครับ ครับ สำหรับต้นที่ผมเอาขี้เถ้าถ่านใส่ครับ นี่ครับ ลูกของมันครับ หลายครับ ผมเลยอยากบอกพี่น้องให้ลองใส่เบิ่งเด้อครับ แค่ขี้เถ้าถ่านผสมกับเปลือกไข่ที่เฮากินแล้วครับ เอามาใส่โคนต้นของมะนาวที่มันบ่เป็นลูกครับ มันจะได้เป็นลูกอยู่ทั้งปีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ